พากินข้าวเด้อ กินข้าวกับแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ลืมอัดคลิป จักแกงหยังสุมปุยสุมปุย แกงเห็ดเฟียง ใส่หน่อไม้ แซ่บ ใส่ผัก ผักไส้ เอิ้นว่าผักไส้ ขมอำหวาน ปลานาสิปลาตาอีกโตหนึ่ง ขออนุญาตใช้มือเด้อ กินบ้านๆ จั่งซี้ล่ะ กินแนวบ่แซ่บ กินแนวบ่มัน วันนี้ลดมัน กินปลาแทนหมู แจ่ว แจ่วบอง ซิม แจ่วบองลูกสาวหล้า มันจะเผ็ดจ้ะ เอาหน่อยๆ พอ เผ็ด เอาละ ข้าวเจ้าครึ่งหนึ่ง ข้าวเหนียวอีกครึ่งหนึ่ง มันจั่งบ่เมื่อย เอา ปลาพร้อม เพิ่นว่าเกล็ดปลาตัวนี้แซ่บๆ มันก็ทอดนะ อ่อน เกล็ดปลานี่มันอ่อน เห็ดเฟือง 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 กินผู้เดียวเลยบ่ค่อยแซ่บ ขมอำลำ สมมุติสิบวม มันพยายามละ ไปดำนาเมื่อวาน เลยพ้อเห็ดเฟียงอยู่นา เลยเก็บมาแกง ผักตามธรรมชาติ โอ๊ย เห็ดตามธรรมชาติ แซ่บหลาย แซ่บหลาย ขี้มันหรือไข่มัน ขี้มัน โอ้ ขี้ปลา บ่แม่นไข่ บ่แม่นขี้มัน ขี้ปลา ใส่ขี้นำนาบ่นะ บ่ลูกเฮ็ด เฮ็ดฮวกอะ ใส่ขี้นำนา ที่เขาจะเอาขี้หยังใส่แล้ว <laughs> ลูกไผ่เป็นคนไทย ใส่ขี้นำนา แล้วก็สิใส่ขี้หยัง ขี้หยังแล้ว <laughs> ครับ กินข้าวมื้อใดก็อิ่มมื้อนั้นเนาะ ว้าย กินบ่อิ่มสิไปกินหยังล่ะทีนี้ กินข้าวอิ่มแล้วสิไปกินเฮ็ดหยังเนาะ กินเพื่ออยู่ กินไปได้มาได้เฮ็ดงานง่าย นอนหลับฝันดี ตื่นมาก็ได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน เอาตั่วเนาะ แม่นบ่ แกงเห็ดไข่ไม่รู้ <laughs> แกงเห็ดไข่ไม่รู้ เอาเห็ดไข่มา เอาเห็ดผู้ใดมาก็ยังบ่รู้ว่าแกงไผ แกงเห็ดผู้ใดอยู่ ยังถามว่าแกงเห็ดไข่อยู่ <laughs> เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ ไม่อร่อยหรอกค่ะ กินเพื่ออยู่ กินพอไปดำนาซอยเพิ่นได้ มื้อนี้ว่าสิไปหลกเอากล้า เอากล้าข้าวเจ้ามาสาม จักสี่ซ้าห้ามัด แล้วก็สิไปดำนาซอยหม่องที่ไปหลกหั้นล่ะ อยากอายเพิ่น หลกเอากล้าย่างหนีอยากอายเพิ่น ต้องไปดำนาซอยเพิ่น <laughs> แจ่วอยู่ แจ่วลูกสาวหล้าก็แต่แซ่บแต่แซ่บอยู่ ลูกค้าประจำหลายหลายแจ่ว ซื้อเทื่อละกระปุก ขาประจำ ถ้าบ่มีกระปุกก็ซื้อเป็นถุง ถุงละ 20 บาท โอ้ ถุงละ 10 บาท สองถุงก็ 20 บาท สองถุงก็ 20 บาทเนาะ บ่ 25 เนาะ ถุงละ 10 บาทแหม โอ๊ย บอกเลขผิด ไม่รู้สิเนี่ย <laughs> รู้สิบอกเลขผิด ตกคณิตศาสตร์ค่ะ ตกก็เจ็บอยู่ดอก ก้นขี้ทางบับโลด <laughs> แซ่บ มันก็แซ่บ มันจะอ้วนไปหน้าเนาะ หยังก็แซ่บเนาะ นี่ดู ข้าวรูซี่ ข้าวเย็น หรือเป็นนำจับขี้ตมก็บ่รู้ดอก ปั้นข้าวก็บ่เป็น บ่ติดกัน ฟอยจ้ะฟอย ฟอยจ้ะฟอย เห็นฟอย เห็นรถขายฟอย ขายฟอยซอยเพิ่น ฟอยจ้ะฟอย เห็นรถขายเกียร์ก็เกียร์จ้ะเกียร์ ขายซอยเพิ่น บ้านอยู่ติดถนนใหญ่เนาะ เขาเจ้าขายหยังก็ขายซอยเพิ่นตั๊ว เพิ่นบ่ได้ขายก็ซ่าง ว่าแต่ขายซอยเพิ่น โอ้ย รูซี่จะเอาอัน อีก 2-3 มื้อแหม รูซี่จะเอาอันหมากสะตอมาขาย บ่แม่นสตรอเบอรี่เด้อค่ะ หมากสะตอคือผักเกษตรนั่นแหม ผู้ใดสนใจหมากสะตอก็ทักรูซี่มาเด้อค่ะเด้อ ขายไม่แพงหรอกค่ะ ขายออนไลน์หน่วยละ 15 บาท พร้อมส่งเด้อค่ะเด้อ กำไร 4-5 บาท ก็กำไรล่ะ กินน้อยๆ กินนิดๆ กินนานๆ มันกินหลายๆ กินคราวเดียว ต้องกินนานๆ กินนิดๆ เดี๋ยวนี้คนบ่ค่อยมีเงินหลาย แต่ก็แปลกเลย บ่ค่อยมีเงินหลาย มันก็สิทธิส่วนบุคคลเพิ่นล่ะหวา มันแปลกอยู่ บ่ค่อยมีเงินหลาย อันซื้อเลขน่ะ จักดึงมาแต่ไส แก่ใดของโลก เห็นเจ้าของล่ะหวา <laughs> มี 300 บ่พอ ดึงออก เงินข่อยมาแต่ไสวะ พะนะ สิซื้อเลข 500 เงินเจ้าของมาเท่าไหร่วะ พอสิซื้อแนวกิน ซื้อขนม เงินหาย 200 พะนะ เพิ่งคิดพ้อว่าไปซื้อเลขเบิด โทษเด้อค่ะเด้อ บ่ได้เว้าพื้นไผ เว้าพื้นเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> ขอให้ทุกๆ ช่อง สุขภาพแข็งแรงทุกๆ สิ่งเด้อ บ่ต้องไปเจ็บไปปวด บ่ต้องเป็นโรคเป็นภัยดอก มันสิได้กินยาตลอดชีวิต รูซี่บ่มีโรคมีภัยเด้อ ทรัพย์ต่างก็บ่มี แต่ว่าหนี้เหลือเฟือเพียบ <laughs> ผู้ใดสิเป็นนำรูซี่บ่ ทรัพย์จางไม่มี หนี้เหลือเฟือเพียบ <laughs> ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย อย่าไปอารมณ์ซีเรียส ซีเรียสไปก็แค่นั้น ปวดหมองซื่อๆ สู้ผ่อนคลายดีกว่า ม่วนดีอีกแบบเด้ ผ่อนคลายแหม ได้ม่วนได้ชื่นสุข ม่วนหัวแซว ได้หัว เขาว่าเป็นบ้าก็ซ่าง เฮาก็เป็นบ้าอีหลีอะ <laughs> ก็สิเป็นบ้าตั๊ว นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวแงบๆๆๆ อยู่น่ะ อื้อหือ โทษค่ะ ก้างคาคอ อื้อหือ กินปลาแล้วก็คิดคักๆ กับก้าง โอ้ย ข้อยอยากหัวเด้ เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ม่วนๆ ชื่นหัวแซวกับรูซี่ มันจะตายบ้านๆ บ้าๆ แบบรูซี่เด้อ ม่วนชื่นหัวแซวไปเด้อค่ะเด้อ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดบวกหลายๆ มีหนี้มีสินก็ซ่างมันล่ะ มีเครดิตดีแล้วล่ะ บ่ได้คิดซะว่าบ่ได้มีหนี้แต่เจ้าของดอก ผู้อื่นก็มีคือกัน เด้อค่ะเด้อ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ จวดๆ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ย มือดำๆ ก็กล้าบ๊ายบายนำเพิ่นเนาะ <laughs> อยากหัวข่อย